คนร้ายที่ไหนอะที่นี่แล้วปะยัก เหม็นจะมั่ง ท่านเลยขบ สำหรับเอามาเป้าหมดแรง ที่นี่ไม่มีคนร้ายหรอกครับคุณตำรวจมีครับแล้วก็ยืนอยู่ด้วยครับ ใครกันที่เป็นคนร้ายใครที่เป็นคนร้าย คนนายนุ้ยนายเท่งไปยัก นายนุ้ยนายเท่งมีความผิดอะไรแล้วคะ ขโมยควายผู้ใหญ่บูนไปยัก ลักเบอร์ได้อะโม เมื่อคืนน่ะ แล้วใครโรใครเห็นแล้วก็ว่าผมลักควายคนทุกคนนายนุ้ย ผู้ใหญ่บูนเขาเห็นน่ะ ป่ะ มึงเห็นหรือผู้ใหญ่บูนว่ากูต้องควายนุ้ยลักควายมึง แล้วหรือกูไม่เห็นนะเมื่อเราพบกันที่ปากตู ป่ะ ปากตูน้อยหรือกูพบมึงอ่ะ พอดีเลยคืนกูมาเลยโลบละ กูตื้อ เกียงต้านมาพอดีมึงจูงควายออกมาตรงคนไหนนู่นนุย มึงอันจูงควายแล้วมึงเดินโกน มือนึงจูงควายมือนึงตื้อปลามึงอันมือนึงตื้อควายใจ อืม แล้วก็พอกูเดี๋ยวปากตูแล้วก็มึงก็เกียงต้านกูจุดรูปยากูเลยน่าจัดเจนว่ามึง กูนี่ก็เกียงต้านมึงจุดรูปยาเออมึงว่าเย็นเต็มที่เลยว่าก้นตก กล้วยกับบัวปล่อยโปก ก็ไอ้ก็เกียงกูจุด บุรี อันนี้ตอนที่มึงยืนคุยกับกูวันควายหนังอยู่ฮะ เออควายยิ้มกับกู แสดงว่าควายกู แล้วกูก็กล้วยมึงจุดรูปยาแล้วมึงแลกกับกูแล้วมึงเห็นแล้วว่ากูหลักควาย แม่มึงเป็นเรื่องแล้วกันมึงไม่มาที่วันเลย ปล่อยปรีดหนุ่ยเนี่ยอย่าเตะแม่ม คิดร่างก็ดีเหมือนกันอย่างแบบนี้นก็มีไอ้ได้เปื่อยแล้วอ๋อหรือกันนักไปเพื่อนะ คนคู่นี้ก็ไม่มีความผิดหรอกครับหมูก็อยู่กับฉันตลอดเวลาอย่าปกป้องคนร้ายจะไปตำรวจ ไป ต่อสู้เหรอแล้วโซ่บือเลย แล้วโดนอีกข้อหาหนึ่งนะ ไปลงมาพักไป ไม่นี่บ่มหยิกลังเลยหนูจะมีใจโอ่งแต่ เรียบร้อยบุญครับเรียบร้อยเรียบร้อย เมากันแล้วเลยต่อเช้า องค์ชายไปคะ ทำไมองค์ชายต้องปล่อยคนชั่วลอยนวลและมาจับคนบริสุทธิ์ไปขังคุกนะไม่ไม่ถูกเรื่องนะ ฉันยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ค่ะว่านุ้ยเท่งไม่ได้ประพฤติแบบนั้นหรอก อย่าถือหางคนร้าย เจ้าของก็ยืนยันว่านายนุ้ยกับนายเท่งขโมยควายก็นี่ จะปกป้องก็ได้ยังไง เป็นเจ้าชายเจ้าชายสั่งให้เขาปล่อยเขาก็ปล่อยดิคะถูกต้อง ถ้าฉันสั่งให้ตำรวจปล่อยก็ก็ปล่อยแต่ว่าจะเรื่องอะไรจะไปสั่งอ่ะฮะ การสั่งอะไรการช่วยอะไรใครต้องมีสิ่งตอบแทนกันบ้างสิ เจ้าชายช่วยก็ปลอดภัยที่คะและฉันยินดีจะตอบแทนทุกอย่างค่ะเจ้าชายพึงประสงค์อะไรที่จะทูลหวยทั้งสิ้นเลยค่ะ จริงเหรอจริงค่ะ ตกลง ฉันจะสั่งให้ตำรวจก็ปล่อยนายเท่งกับนายนุ้ยแต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องเป็นเมียฉัน ฉันเป็นเมียท่านใช่ ก็ท่านมีคู่มั่นแล้วที่จะแต่งงานอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นเมียตลอดไปเมียคืนเดียวสำหรับคืนนี้ เมียคืนเดียวเหรอคะท่านเอาอะไรมาพูด ฉันเป็นเมียคืนเดียวถ้าไม่ได้หรอก เมื่อจะเป็นเมียคืนเดียวจะไม่ได้นายนุ้ยนายเท่งก็ไม่ปลอดภัย ฉันจะสั่งให้เท่งนุ้ยกับประหารชีวิตเท่งนุ้ยในวันพรุ่งนี้ ว่าไงคิดได้ดี ยอมเป็นเมียฉันแล้วเท่งนุ้ยจะปลอดภัยฉันจะสั่งให้เขาปล่อยแต่ถ้าไม่ยอมเป็นเมียฉันจะสั่งให้ประหารชีวิตนายนายนุ้ยทันที เท่งนุ้ยคะ พี่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กๆ พี่ต้องถูกประหารชีวิตฉันไม่สามารถจะปกป้องพี่ได้เหรอ ตกลงก็เจ้าชายขอให้เท่งนุ้ยได้ปลอดภัย ถ้าเกิดฉันเป็นเมียคืนเดียวชั่วโมงเดียววินาทีเดียวก็ได้ จริงเหรออะไรจริงค่ะ หันมาทางนี้แล้วพรุ่งนี้พี่เลี้ยงเธอจะปลอดภัยค่ะ หยุด นายว่าเรือมู แกสองคนไปโรงมาพัก นั้นโรงพักเห็นไหมตรงนั้นเห็นไหม ขึ้นแล้วไปที่ไปโรงมาพัก แล้วก็ โม่พาเราไปตรงเลี้ยวแล้วกับรอยไปปลื้อแต่เราแล้วพูดดังฮะ ทำไมไปไม่ได้ ไปถึงโรงพักแล้วบอกสิบเวรว่าแกขโมยควายเขาก็ลงประจำวันแล้วก็ขังแกไว้เท่านั้นแหละ แล้วก็มู่ไปตรงเดียวเลย ไปตรงได้ไงกู รถจะออกแล้วกูไปแล้ว เดี๋ยวนี้แมม มันว่าไปเรื่องเดียวมันว่ามันรถออกแล้วมันนี่ไปแล้ว เดี๋ยวนี้แมมแล้วบุลูกน้องรถบีหรอก อันเลเวอร์กว่าใจแกปืนไม้ตายรังเบื่อบอกตัวมันหรอก คนเราพอเป็นนี้นั่นเลยคนไม่ทราบเลยกำเปิดแล้วลูกน้องรถจับก็ได้ ตามไปจัดในตัวป่านก่อนเดียว ไรเออไรน้องเสียตัวแล้วไรเออตัวกับใจ แล้วอะไรน้องเสียตัวเจอกับใจมาเสียให้จุนกอง แล้วหน้าน้องเลย ประกอนซ้อนแล้วก็รัดสัมผัสกล่าวนะน้องนะ เจยจมเจ้าอยู่แปลงไรก็เธอไม่ไปไหน รวมพิรมคว้าจมแต่เจ้าไรมันร้อนตึงแต่ป่าไต โลดในเมืองบน เอ้ยในเมืองบน นครไกรลาศ พระอินทราธิราชผู้เป็นพระประมุขนครนี้ วันนี้พระอินทร์เรียกเทพบุตร เข้ามาปรึกษาหารือด้วยจะปรึกษาว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปดีครับท่านผู้ชม เมื่อวันนั้นเรียกใจก้ามากราบลูกแยกแซบมีความนี่ก็มานั่งตามมา เรื่องอะไรสมเด็จพระบิดากรุณาบอกแล้วให้เข้าใจ จะสร้างกรรมทำชั่วให้มัวมอง ถวายบังคมครับเด็จพ่อพระอินทราธิราชอืมหวัดดีเจ้าเทพบุตร พอเรียกผมมาทำไมไม่ทราบ <coughs> การที่ข้าได้เรียกแกก็มาวันนี้เพราะเหล่าที่ธิดาแห่งสวรรค์นี้หลายสิบคน เขามาฟ้องร้องข้าว่าแกเป็นพระไปพระพรานพรหมจารีเขา หลอกลวงผู้หญิงบนสวรรค์จะผู้หญิงต้องเสียตัวเป็นเมียแกมาหลายคนแล้ว ผู้หญิงก็มาฟ้องร้อง ผมไม่ได้หลอกลวงผู้หญิงก็เต็มใจจะเป็นของผมอ่ะเขาจะเป็นเมียผมอ่ะ ถูกต้องแต่ว่าคนที่บนสวรรค์ประพฤติมาอย่างแกไม่ได้ แกอย่าลืมว่าดอกไม้บนสวรรค์นี่จะเราจะไม่ยอมมันมันเบ่งบานดอกไม้เมื่อมันบานแล้วมันต้องโรยเป็นธรรมดาแต่ดอกไม้เมื่อมันยังพุ่มแล้วมันจะไม่โรยอย่างเด็ดขาดแกเข้าใจไหม <coughs> ผู้หญิงสาวสวยบนสวรรค์เรานี่จะโดนพระปราณพรหมจรรย์ไปบดแล้วมันจะร่วงโรยไปมันจะไม่สวย ดอกไม้จะสวยได้ก่อนบาน ดอกไม้บานแล้วมันก็ร่วงโรย ผู้หญิงก็เสียตัวเป็นเมียแกมากเนี่ยมันแกมันชั่วบนสวรรค์ก็ประพฤติกันเรื่องแบบนี้มันใช้ไม่ได้ ก็เรียกแกมาวันนี้เพื่อจะลงโทษแก เพื่อจะลงโทษผมใช่ วันนี้ก็มองลงไปสู่ชมพูทวีปเห็นผู้ชายคนหนึ่งในเมืองในเมืองชมพูพิภพ เจ้าชู้เหมือนแก ก็จะส่งให้แกไปพบกับมัน เราจะได้เป็นเพื่อนจีบผู้หญิงหรือไม่ใช่ คือข้าจะแง่ตอนนี้เจ้าชาวอุดมศักดิ์รัตยาแห่งราชธานีอัตบุระกำลังร่วมเชยชมอยู่กับหญิงขอทาน เข้าใจไหม ข้าใจแกมันไปเกิดในท้องของคนขอทาน ให้ผมจุติไปเกิดในท้องผู้หญิงขอถูกต้อง การไปเกิดในคราวนี้เพื่อจะไปเปิดเผยความชั่วร้ายของเจ้าชาวอุดมศักดิ์ให้ชาวโลกก็รู้ว่าเจ้าชาวอุดมศักดิ์เอาแม้กระทั่งคนขอทาน เข้าใจไหม ครับ ประทานโทษที่เคยเกิดที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย จะไปเกิดที่ไหนก็ได้พ่อผมจะขอให้เป็นตัวผู้และมีตัวเมียมากๆผมก็พอใจแล้ว คือก็จะให้แกไปเกิดในท้องคนขอทาน เกิดแล้วก็จะให้พรประเสริฐไปว่าแกไปอยู่ในท้องแม่เพียงเจ็ดวัน ครบเจ็ดวันแล้วคลอด คลอดแล้วสามนาทีเป็นหนุ่มเต้ากันกับพ่อ อยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตรัสรู้ได้มาอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์ชีวิตตนเองและคนอื่นได้ คนที่พบทุกคนรู้จักทั้งนั้น ผู้หญิงที่พบนี่เป็นเนื้อคู่ทั้งนั้นนอกแต่แม่และพี่น้อง เจอผู้หญิงเยอะมาเยอะสิอันลาก่อนผมรีบไปกันเดียวไอ้เปรต ข้าไม่แกไปเกิดแบบนี้ก็จะถอดดวงใจเจ้าส่งไปรีบถอดผมจะรีบเกิดเออ มักกะวาโนมันประสานเวทบนวิเศษเป็นตาบ้านนี่ดีนักนะ รายการตาซ้ำจบกรอบซ้ำกระเติดต้นดวงอัตยาและปล่อยจากพระวิมาน ดวงใจของเจ้า ก่อนที่จะจะไปจุตินะขอพ่อขอกระซิบสั่งพรไปว่า ให้แกอยู่ในท้องแม่เพียงเจ็ดวันครบเจ็ดวันแล้วคลอด คลอดแล้วสามนาทีเป็นหนุ่มเท่ากับพ่อ อยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตรัสรู้ได้อย่างสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถพยากรณ์ชีวิตคนตนเองและคนอื่นได้รู้จักกับคนทุกคนที่พบผู้หญิงที่พบเป็นเนื้อคู่เท่านั้นนอกจากแม่และพี่น้องไป เติบลอยดวงวิญญาณในบ้านจากว่า เติบลอยดวงวิญญาณในบ้านจากว่าและพระอินทราปักกายพี่ไปไหน ดวงวิญญาณมาก้าวตองก้องนองไรตองนองใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วนั่งจะก็บรรยาย นั่งจะก็บรรยาย หมู่บ้านย่านมัตรีกระท่อมน้อยของตามีและยามอะไร ตามีและยามอะไรก็มีลูกสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่าสร้อยสาลี อาชีพของแกทำไร่ วันนี้ก่อนที่แกจะไปไร่แกสั่งลูกสาวของแกอยู่บ้านแต่แกสั่งลูกแกว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปดีครับท่านผู้ชม ลูกเป็นยิ่งสิ่งดีอยู่ที่เรือนเพื่อว่าเพื่อนไปมา เลี้ยวตาดู เรือนเรือยาวอยู่ทุกวันในมันปัดกวาดตัวและตาที่สวัสดิ์ อีเลีย จะหนุ่ยมันขัดตู้ แม่จะมีเมื่อนาการบ้านคุณครูก็พออยู่ไปได้ เราเจ้าไรจนจน อันมานี้แม่จะสั่งลูกเลีย ท่านมานี่แม่จะตั้งให้กวางวายแม่ซ้อนให้สังเกต อิเลีย กลางในแดนเนตปอน ลูกเป็นยิ่งและอย่าควรที่กับเรือนคนประชาชนกลางกลาง จะมั่งเมิน การเดือนเพื่อนอย่าไปเจือนนะจะมอนจะกินจะนอน ก็อยากให้คนก็นินทาอีเลีย ว่าหนุ่ยแม่ลา อยู่แต่บ้านโปรดเราวังนั่งยืนเดินอย่าเอิ้นเพลินจนเสียเศร้า กับเล่าใจ อันปักยาแล้วปลากล่าวที่เก่ารามาต่อใจในกระจาดแล้วน้ำก็มาลัง กลิ่นมันจางไง ยิ่งล่องลมเสียตัวจัวกับใจอย่าเพิ่งไม่เลยว่ากลิ่น อีเลีย จะสิ้นเก่า แม้นวันนี้คนไม่รู้อยู่อีกน้อยกินจะคอยกระพือ ออกอือเจ้า ตึงเปลี่ยนน้ำจ้าหลางก็มีสร้างเก่าหนุ่ยเป็นเจ้าเมื่อกวัง แล้วหนุ่ยควรจะสังวร จะเสื้อไรหรือจะไกลนะถึงไรเสื้อเกลือกะเกลือบางที อีเลีย เกลือกะยอมมีนอน อย่ายืนมาดีที่มีกาไล่เลียว่านอน เห็นดีก้อนแล้วต่อกิจ ปิดตองเปลว เห็นว่างามอย่าตากลามตากลาหนักเพราะลุ่มรักมันลึกลุ่ม มันลึกกว่าลุ่มแมว ได้ใจผ่านผ่านจะป่านี่แพ้เลวก็คนเลวมันเลวลม เสียยิ่งกว่าต้มโคลน ลูกเป็นเจ้าตะเล่าเล่าจะเสียลักลีเล่นแหลกออกจนล่วม เดี๋ยวเพื่อนจะชั่วมัวคน เราเสียตีซุนตามานั่งดาตะโกนบัญญัติตะโปนตั้งซองนาลูกเลีย ออกแรง จะตีองลงคำเจ้าน้ำต้อยก็จะลอยขึ้นแล้ว เหมือนวาวแล้ว ต้องลมจัดปัดกระจนกาดเปิงกระจัดกระเจิงปีปนจะเลยคนลือ ลูกเป็นเจ้าตะเล่าเล่าจะเสียลักลีลั่นรักมันเสีย ไม่ใช่หรือ อย่าแบกหมายซ่องบาละเลียอย่าจับปลาซ่องมือขึ้นออกจือหรือออกจัว ตัวขวาดิน โบราณบอกว่าอย่าไขว้สูงให้เกินแทรกอย่าไขว้แหลกให้เกินชม มันมีส้มตะวิน หนุ่ยเป็นกาไก่ดาดินยืนอยู่บนดินที่จะบินขึ้นเกียงห้อง อย่าลงเลย ลูกเป็นกระต่ายอย่าไม่จันในปลีของเสียตีมีสมัย กระต่ายเอ้ย การออกแปมาเกียงเรือนี่เลือดจะเจอแอนยอดเตยกับยอดตาลในจะปานกัน สัตว์ที่เต่าอยากก้าวขึ้นสู่กว่าวัฒนามีตึง ออกอาตึงสาวัน กว่ามีนินมีโปรดลองโตตันจะตื้อมาสั้นดูหน่อยหน่อย อย่าเลยเลีย อย่าเพิ่งพาไปซอยดาว ลูกเป็นเจ้าตาเล่าเล่าแหละจะเสียลักลีเล่นหลักหนุ่ยจะเปลีย อีตอนเสียความเศร้า เจ้าวันตัวอยากให้มีนารากี่กาวอยากให้แก้วมันแล้วเลยลงเป็นรอย ใจก้าวเปลือกยิ่งก้าวสั้นลูกเลีย โบราณว่า จะกับเรื่องยิ่งกับท่านมาด้านว่าจะเสียตัวแล้วทุนคาริราคามันต้อย เป็ดอย่างดียอมมีกาจะมากว่าปล่อยถ้าเดินรอยแล้วเป็ด จะเม็ดแวว เฮโลเกอร์ซาลี ใจอะพอ บ้านเรานี่ก็บ้านยานมัดซีโลเกอร์ พอที่ตามีเออปอนตามีทีนี้แม่นี่ยายมาเลยใช่แม่นี่ยายมาเลย ทีนี้เฉยอะพอ เรานี่อาชีพทำร้ายลูกเออ เฉยกันแล้ว วันนี้ปล่อยไปร้ายสั่งลูกอยู่บ้านอย่าไปไหน แล้วสั่งอีตายเรื่องตั้งพ่อตั้งแม่นี่ สู้ไปถ้าไปทำงานเดี๋ยวคุยไปไหนกันแล้ว อันเลยพอไหวลูกอยู่บ้าน แล้วสั่งแล้วสั่งแล้วว่ากูไม่รู้ไรคุยไปไหนหรอ แม่เป็นห่วงไม่ปักเป็นห่วงกูเติบแล้วไม่ใจเด็กแล้วไปแต่สู้ไปทำงาน แต่แม่ว่าพอว่าลูกอยู่บ้านนี่อย่าอยู่เปล่าๆลูกเอ้ย ไรไม่ไรวันเย็นๆนั้นตักน้ำใส่องค์ใส่หางไว้มั่งก็ได้ <coughs> พอแม่มากำคืนแล้วหยิบช่วยมาจ่ายได้สะดวก มึงจ่ายลูกมึงตักน้ำเออแล้วเฉยอะลูก มึงจ่ายกูไปตักน้ำแล้วถ้าบ่อลึกๆลูกเป็นลมเวียนหัวตกลงไปในบ่อตายแล้วทีนี้ไม่ว่าเปลือบ่ ชาวบ้านไม่ได้พูดกับโดไอ้มี่จัดเรือวันที่ลูกเล่าราคาแดกมือในตัดบ่อได้แล้วโด เล่นมือเล่นบ่อมึงไม่เที่ยได้เยอะพอ อ่าอย่าตักลูกเออพอก็มาตักเอง อันเลยลูกเออการตักน้ำนี่มันอันนอไร แต่ว่าคืนเลยลูก วันเย็นๆมึงอาเทศไม้เทศลายตามกลางน้ำขึ้นมาไหวบนน้ำพอแม่มากำคืนได้หยิบช่วยมาจ่ายได้สะดวก มึงจ่ายลูกมึงอาคืนเออแล้วเสยอย่าลูก ลูกไปเก็บคืนในป่าหญ้าดอกหลอกเต้าหูกัดลูกมึงตายจะละแม่ กรีเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ได้พูดว่าเออไล่มาไล่ตาจาโอ ลูกสาวสั่งช่วยราคาแดกมือในหัวกอบจะแล้ว เป้าควายจะมึงไม่เชื่อได้เงินมือนี่อีเบลอ อ่าไม่ปักอ่าแม่อ่าเอง หัววีก๊อปเปล่า อันแหละลูกเออพอตักน้ำแม่อ่าคืนมึงหุ้งข้าวมั่งเลยลูก <coughs> มือเต็มเท้าเลยมึงยังหุ้งข้าวไม่ทุก พอเจอเท้าเราไว้เป็นรอบๆงัดหุ้งนี่ลูก หม้อเหล็กไม่ทุกกอดตุ่มมาหุ้งหม้ออื่น หุ้งให้จนทุก ใจละพอลูกซ้ำตัวเก้าเก้าไอ้เก้าไอ้เกลือกหมิ่นหม้อไอ้ดำเด้อ นั่นเนี่ยรักมือหลายซ้ำพันแต่แน่เบลอ อ่าไม่ปักอุ้งกูคอยมาอุ้งเอง มันไม่ปักตำไรหรอกก็นอนในอี้ปองตัง พ่อกับแม่คอยทำเอง สู้ไปร้านนะอย่าลืมนะต่อเดี๋ยวค่ายพักแล้วก็สื่อต้าน วิทยุมาให้กูไม่มีต้านวิทยุวิทยุฟังไม่ได้ยินอยู่แล้ว สื่อต้านมาให้กูกัน เพื่ออีแก ก็ว่าแล้วรักลูกไอ้ผู้รักลูกไอ้ตีอีแกเออ แล้วไอ้ตัวไม่ตีลูกดูละเมื่อคุยตีตั้งเล็กๆนู้ ตัวอย่าตีลูกอย่างเล็กลูกใหญ่เลยตีเปลือดัดไม้ดัดไล่เราดัดเด็กตอนนอน <coughs> ตอนแกไปดักนักตีหัวไอ้เฉย ความผิดพลาดตั้งไล่เล่ที่ลูกไม่รู้ได้ก็ปลอดรู้รู้มจัดเปรตตามใจลูกจนรู้ โอ้มาสูตรกูนะ ก็ว่าแล้วดูวัวชัวดีดูที่ห้างดูนางดูแม่มันเล่น แม่หน้าโป้ลงง่างโลก อันแสดงว่าพิษแต่กูแล้วถ้าปนั้นนะไอ้ตายโอ่ง